กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 26 มิถุนายน ปี 2023 วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw นะครับก็จะมีการท้าชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลจากกุนเทอร์ที่จะเจอกันใน Money in the Bank นะครับโดมินิกจะท้าเจอคู่ต่อสู้สุดโหดที่เขาเป็นคนเลือกกับมือ เพื่อโชว์ความเก๋าให้กับโคดี้โรดได้เห็นนะครับแล้วก็การปล้ำใน Raw ครั้งแรกของคาเมโรเฮวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มนะครับขออนุญาตโฆษณาอีเวนต์มวยปล้ำไทยสักหน่อยนะครับในวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยจะมีมวยปล้ำไทยเป็นอีเวนต์ในรูปแบบเบาะนะทุกคน ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่นักมวยปล้ำเนี่ยนะครับจะมาซัดกันต่อหน้าต่อตาคุณเลยในการดูอีเวนต์แล้วเรื่องเด่นๆในอีเวนต์นี้นะครับก็จะเป็นการที่กปะ World Order หรือว่ากลุ่มของ KWO เนี่ยลักพาตัวน้องหมิวหมิวอาคิระคุโระทำให้เจ้าของแชมป์ 24/7 เจนนี่อาคิระคุโระเนี่ยจะต้องมาตามแก้แค้นแล้วก็เอาตัวของน้องหมิวหมิวกลับคืนไป ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อไปที่เพจของ Setup Thailand Pro Wrestling ได้เลย และยังไงเจอกันวันที่ 1 กรกฎาคมครับทุกคน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยเรียริบลีย์แล้วก็โดมินิกท่ามกลางเสียงโห่ของคนดูนะครับโดมินิกบอกว่าขอต้อนรับสู่ แต่ว่าคนดูเนี่ยโห่ใส่จนพูดไม่ได้ แล้วโคดี้โรสก็เปิดตัวออกมานะครับโคดี้โรสบอกว่านี่คือสิ่งที่นายอยากจะพูดสินะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Monday Night Raw เรียริบลีย์บอกว่าโคดี้นายจะบูลลี่ดอมๆของฉันแค่ไหนก็ได้ แต่เขาคือคนที่สุดแสนจะอันตราย และใน Money in the Bank เนี่ยเขาจะทำให้นายเห็นว่าเขาเนี่ยอันตรายแค่ไหน โคดี้โรสบอกว่าขอบคุณสำหรับการแปลนะ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นนายลอบทำลายฉันมาแล้ว2รอบ นั่นทำให้เห็นว่านายเนี่ยฉลาดแค่ไหน นายรู้ไหมว่านายเนี่ยมันเป็นคนที่น่าชื่นชม นายเนี่ยเหมือนกับนิทานของเด็กน้อยตอนป.4 ที่ต้องอ่านก่อนนอน เพราะว่านายมันขี้กลัวไงไอเด็กน้อย ฟังนะไอหนูใน Money in the Bank เนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้ ฉันจะไม่ปราณีแก เพราะงั้นแกจะต้องสู้และสู้อย่างลูกผู้ชาย ฉันหวังว่าแกเนี่ยจะมีความเป็นลูกผู้ชายสักครึ่งหนึ่งของพ่อแก หรือแกอยากจะเป็นแค่เด็กน้อยของแม่เลี้ยงก็แล้วแต่ แต่ภาพมาคู่แรกนะครับ ชินสุเกะนากามูระเจอกับริโคเช่ ตัวแมตช์โอเคนะครับ การต่อสู้เนี่ยมันมีความต่อเนื่องดี แล้วก็มีการพลิกกลับไปกลับมาอยู่ตลอด รวมทั้งการเล่าเรื่องราวในด้านของบอสซันรีดเองเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าตัวแมตช์มันมีความ smooth มากเกินไปหน่อยทุกคน มันค่อนข้างเฉื่อยแล้วก็ไม่ได้มีช่วงดึงความตื่นเต้นของแมตช์ได้สักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้แย่จนน่าเบื่อ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะครับ ตอนจบเนี่ยริโคเช่ใส่ Shooting Star Press กดนับ 3 เอาชนะไป ตัดภาพมาที่แมริเดลนะครับที่เข้ามาท้าชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลจากกุนเทอร์ ริเดลบอกว่า
บอกเลยนะเพื่อน ถึงแม้ข้อเท้าฉันจะเจ็บก็จริง แต่ตอนที่ฉันเจอกับมันเนี่ยฉันจะกระทืบหน้ามันให้เละเลย
ลูวิกไคเซอร์เดินเข้ามาในฉากนะครับลูวิกไคเซอร์บอกว่านายกล้าดียังไงที่มาท้าทายท่านนายพลของเรา สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายได้บทเรียนไปแล้ว แต่ตอนนี้นายยังไม่สำนึกและกล้ามาท้าชิงแชมป์อีกอย่างนั้นเหรอ กุนเทอร์เข้ามาในฉากนะครับอัดริดเดิลพร้อมกับรับคำท้าการชิงแชมป์ ตัดภาพมาที่อดัมเพียสกับโดมินิกมิสริโอนะครับโดมินิกบอกว่า
เอ้ยเปียส โคดี้เนี่ยทำให้ฉันอับอาย วันนี้เนี่ยฉันต้องการแมตช์ที่จะทำให้ฉันเห็นว่า ฉันเนี่ยโหดเหี้ยมและแข็งแกร่งขนาดไหน ฉันมีคู่ต่อสู้ในดวงใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนายจะต้องสร้างแมตช์ขึ้นมา
ตัดภาพมาคู่2นะครับรอนด้า ราวซี่เจอกับราควิลโรดิเกสตัวแมตช์โอเคเลยนะครับต้องบอกว่ารอนด้า ราวซี่เนี่ยทำได้ดีขึ้นในหลายๆจังหวะนะทั้งการใส่ท่าแล้วก็การถูกใส่ท่านะครับคือนาง sell ท่าได้ดีขึ้นการปล้ำเนี่ยก็ช้าลงนะครับไม่โลกไม่ลนเหมือนที่เคยผ่านๆมาการใส่ท่าต่างๆเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆเนี่ยนางมีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นมากจริงๆนะครับตอนจบเนี่ยรอนด้า ราวซี่รวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่เซธโรลินนะครับเปิดตัวออกมาหน้าเวที เซธโรลินบอกว่าก่อนที่เราจะเริ่มกันวันนี้เนี่ยเรามีแขกคนสำคัญเอาล่ะทุกคนวันนี้เรามีแขกคนสำคัญอย่างคาเมโลเฮขอบใจมากที่นายเนี่ยระวังหลังให้ฉันเมื่อไม่กี่วันก่อน และในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ฉันจะป้องกันแชมป์ของฉันใน Money in the Bank กับฟินบาเลอร์ ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ยฉันถามเขาว่าฟินคนไหนที่ฉันจะได้เจอ ฉันคิดว่าฉันได้คำตอบแล้วหมอนั่นเนี่ยตามมาเล่นงานฉันในทุกๆที่ที่ฉันไปแต่คืองี้นะฟินสุดท้ายแล้วเนี่ยฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ ก่อน Money in the Bank ทำไมนายไม่ออกมาทำงานของนายให้เสร็จๆไป นายไม่คิดจะออกมาสินะนายกลายเป็นคนที่ฉลาดและเก่งกาจไปแล้วนายเอาแต่หลบอยู่หลังคนอื่นๆและคิดว่าตัวเองเนี่ยควรจะได้แชมป์ที่พลาดไปเมื่อ7ปีที่แล้ว ฉันบอกเลยว่าฉันจะไม่ยอมเสียแชมป์ให้กับนายอย่างเดียวที่นายจะไม่สามารถเก็บแต้มได้นั่นก็คือฉันเพราะว่าเมื่อเสียงระฆังดังขึ้นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของฟินบาเลอร์จะไม่มีประโยชน์อะไรเพราะมันไม่สามารถเอาชนะเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเซธโรลินได้อยู่ดี ฟินบาเลอร์เข้ามาลอบทำลายเซธโรลินนะครับก่อนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะอัดกันจนเละเทะ ตัดภาพมาที่ทอมัสโซแชมป้านะครับถูกถามว่าทำไมเขาถึงหักหลังเดอะมิส แชมป้าเนี่ยบอกว่านายอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันเสียเวลาไป9เดือนกับอาการบาดเจ็บกับการผ่าตัดที่ต้องรักษาตัวแต่ว่าตลอด9เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดอะมิสไม่เคยโทรหาฉันไม่เคยส่งข้อความมาถามเลยสักครั้งเดียว ทุกคนน่ะเคยพยายามเตือนเรื่องนี้เกี่ยวกับเดอะมิสและพวกเขาพูดถูกอาการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ฉันตาสว่างว่าทำไมฉันจะต้องเป็นเบอร์2ตามตูดเดอะมิสตอนนี้ฉันจะทำทุกอย่างด้วยตัวของฉันเอง ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับทอมัสโซแชมป้าเนี่ยเปิดตัวออกมาเพื่อที่จะสู้กับ The Miz แต่ว่า The Miz ครับออกมาลอบทำร้ายแชมป้าจนกองไปก่อนที่จะเริ่มแมตช์ตัดภาพมาที่ Imperium กับเซมิเซนแล้วก็เควินโอเว่นนะครับ Imperium บอกว่าไสหัวไปเลย ไสหัวออกไป ฉันไม่มีเวลาให้กับพวกนาย พวกนายอยากจะคุยอะไรกันแน่ เควินโอเว่นบอกว่า เอ้าเหรอ แล้วพวกนายคิดว่าฉันมีเวลามากเหรอวะที่พวกนายเข้ามาขัดจังหวะฉันในทุกๆสัปดาห์ เป็นไงล่ะ รู้สึกยังไงบ้าง มันน่ารำคาญใช่ไหม ธุระของพวกเราเนี่ย ธุระของพวกเราคืออะไรวะ เซมิเซนบอกว่าธุระของพวกเราเนี่ยคือเรื่องที่นายทำกับริดเดิล พวกนายเอาแต่คอยรุมชาวบ้าน เพราะงั้นฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง เอางี้แล้วกัน นายกับฉันเนี่ยมาเจอกันแบบเดี่ยวๆ ตัวตัว อิมพีเรียมรับคำท้านะครับ ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ อากิระโทซาวะเจอกับโดมินิกมิสเตริโอ ตัวแมตช์ออกมาดีนะ คือเรารู้สึกว่าเขาพยายามเล่าเรื่องว่าต่อให้โดมินิกเนี่ยจะเลือกนักมวยปล้ำที่ดูอ่อนแอยังไงนะครับ แต่ว่าตัวของโดมินิกเนี่ยก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ถึงแม้เจ้าตัวเนี่ยจะตัวใหญ่กว่าดูแข็งแรงกว่านะครับ แต่ว่าก็ยังสู้ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องให้หมามีเนี่ยออกมาช่วยเสมอในการเอาชนะคู่ต่อสู้นะครับ เป็นการโชว์ character ลูกแหง่ที่ดีแหละ ตอนจบเนี่ยโดมินิกใส่ frog splash กดนับ3เอาชนะไป ตัดภาพมาที่ผู้เข้าร่วม Money in the Bank ฝั่งหญิงทั้ง 6 คนนะครับ ทั้ง 6 คนเนี่ยออกมาโม้กันตามภาษา แล้วก็ต่อยกันจนแยกย้ายในที่สุด ตัดภาพมาที่คาเมโลเฮนะครับ ถูกถามเรื่องที่เขาเนี่ยจะต้องเจอกับฟินบาเลอร์ในคืนนี้ คาเมโลเฮบอกว่า รู้ไหมว่าใครเนี่ยเชิญฉันมาที่นี่ เซธโรลลินคนนั้นนั่นแหละที่เชิญฉันมาใน Monday Night Raw เพราะงั้นวันนี้เนี่ยฉันจะจัดการปัญหาของเซธโรลลินเอง เหมือนกับที่ฉันเนี่ยจะป้องกันแชมป์ของฉันในวันพรุ่งนี้ใน NXT ฉันกับเซธเนี่ยเป็นคนประเภทเดียวกัน พวกเราหาจังหวะที่ดีที่สุด และเมื่อมีจังหวะ ฉันไม่เคยพลาด ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ กุนเทอร์เจอกับเซมิเซน ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือตัวแมตช์เนี่ยมันมีการแลกท่ากันตลอดเวลาแหละ ไม่มีใครดูเป็นรองนะครับ เซมิเซนเนี่ยมีจังหวะที่ดี และกุนเทอร์ก็มีพละกำลังที่มากกว่า ตลอดทั้งแมตช์เนี่ยมันก็เลยมีช่วงที่ให้เชียร์อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังทำให้เราได้เห็นความใจสู้แบบไม่ยอมแพ้ของเซมิเซนเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างโอเค ตอนจบนะครับวินซี่เนี่ยเอาไม้มาตีเซมิเซนก่อนที่กุนเทอร์จะใส่ power bomb กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับอิมพีเรียมเนี่ยโดนทางเควินโอเว่นเซมิเซนแล้วก็แมตต์ริดเดิลกระทืบจนหนีออกไป แต่ภาพมาที่นาทาเลียนะครับถูกถามเรื่องที่เธอเนี่ยถูกลอบทำร้ายจนเละเทะ นาทาเลียบอกว่าจริงอยู่ที่ฉันถูกทำร้ายจนเละเทะ แต่ว่านั่นไม่ใช่เรื่องที่ฉันกังวล เรื่องที่ฉันกังวลก็คือเรื่องที่อยู่ในหัวของฉันเอง ฉันรู้สึกแย่และผิดหวังในตัวเอง เรียริปลีย์เนี่ยจะเป็นคนแก้ไขสิ่งนั้น เพราะงั้นสัปดาห์หน้าฉันขอท้าเจอเรียริปลีย์แบบตัวต่อตัว ฉันจะเรียกความมั่นใจของฉันเนี่ยกลับคืนมา ตัดภาพมาคู่ 5 นะครับคาเมโลเฮเจอกับฟินบาเลอร์ ตัวแมตช์โอเคเลยนะครับคาเมโลเฮเนี่ยสามารถขายตัวเองได้ดี spot ต่างๆที่ทำออกมาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับและด้วยการที่ฟินบาเลอร์เนี่ยปล้ำค่อนข้างเรียบง่าย แต่ว่าเน้นไปที่การสร้างจุดอ่อน ความตื่นตาตื่นใจเนี่ยมันก็เลยตกไปอยู่ที่คาเมโลเฮทั้งหมด แต่ว่าข้อเสียที่ไม่น่าจะเป็นข้อเสียนะครับก็คือท่าของคาเมโลเฮเนี่ยมันมีความตื่นตาตื่นใจมากเกินไป และใช้บ่อยเกินไปครับทำให้การเคลื่อนไหวหรือท่าต่างๆที่ดูยอดเยี่ยมเนี่ยถูก drop ลงมา รวมทั้งมันเป็นจังหวะเดิมๆที่ใช้หลายต่อหลายครั้งอย่างเช่นการสปริงเชือกนะครับก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่ได้มีความหลากหลายมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าโดยรวมตัวแมตช์ก็ถือว่าโอเค ตอนจบนะครับฟินบาเลอร์ใส่ Coup de Grâce กดนับ 3 เอาชนะไป ตัดภาพมาที่โคดี้โรดนะครับถูกถามเรื่องของโดมินิกเมสริโอ โคดี้โรดเนี่ยบอกว่าฉันชอบที่จะพูดถึงเรื่องของ Judgment Day นะ เดเมียนพรีสเนี่ยเข้าไปใน Money the Bank ไม่ใช่ด้วยความสามารถแต่เข้าไปด้วยอีโก้ของเขาโดมินิกเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำให้แฟนๆโห่ไปทุกอณู แต่ดอมดอมเนี่ยต้องการทุกคนในการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรียริปลีย์เดเมียนพรีสหรือว่าฟินบาเลอร์ แต่ว่าวันนั้นใน Money the Bank เนี่ยดอมดอมจะไม่มีตัวช่วยใดๆ ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับโคดี้โรดเจอกับเดเมียนพรีส ตัวแมตช์ถือว่าโอเคนะครับมันมีจังหวะดีๆให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเหมือนกับว่าหลังๆเนี่ยเดเมียนพรีสเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแหละ รู้ว่าต้องทำอะไรแค่ไหนก็พอนะครับมันก็เลยทำให้การปล้ำเนี่ยดูมีสไตล์ที่ชัดเจน ไม่สเปะสปะไปแบบที่แล้วๆมานะครับมันทำให้เราคาดหวังได้ว่าเรากำลังจะได้เห็นอะไรต่อไป รวมทั้งโคดี้โรสเนี่ยก็ปล้ำได้ดีนะครับแล้วก็มีความต่อเนื่องทั้งในด้านการโจมตีแล้วก็การป้องกัน ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีแหละนะครับรวมทั้งการเข้ามาปลดของ Judgment Day ก็เป็นการปูเรื่องราวไปสู่ Money in the Bank ที่น่าสนใจ ตอนจบนะครับโคดี้โรสเนี่ยใส่ Cross Rhodes เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับโดมินิกมิสซิโรเนี่ยเข้ามา burst กะโหลกโคดี้โรสก่อนจะหนีไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกแมตต์ริดเดิลเนี่ยท้าชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลใน Money in the Bank เหตุการณ์ที่2นะครับฟินบาเลอร์เนี่ยลอบทำลายเซธโรลลิน เหตุการณ์ที่3นะครับเดอะมิซเข้ามาลอบทำร้ายทอมัสโซแชมปาก่อนที่จะเริ่มแมตช์และเหตุการณ์ที่4นะครับนาทาเลียท้าชิงแชมป์กับเรียริปลีย์ในสัปดาห์หน้า สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกชินสุเกะนากามูระเจอกับริโคเช่นะครับริโคเช่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2รอนด้าราวซี่เจอกับราคิวโรดิเกสนะครับรอนด้าราวซี่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3อากิระโทซาวะเจอกับโดมินิกมิสเตริโอโดมินิกมิสเตริโอสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4กุนเทอร์เจอกับเซมิเซนนะครับกุนเทอร์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่5คาเมโลเฮเจอกับฟินบาเลอร์ฟินบาเลอร์สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่6โคดี้โรสเจอกับเดเมียนพีสโคดี้โรสสามารถเอาชนะไปได้ วันนี้นะครับในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ได้สนุกมากแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียว เรามองว่าข้อเสียของมวยปล้ำใน WWE ตอนนี้นะครับคือมันเน้นความ smooth มากเกินไป มันไม่ได้มีจังหวะช้าหรือว่าเร็วนะครับในการสร้างความตื่นเต้นเร้าใจสักเท่าไหร่ คือมันมีอยู่บ้างแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ เหมือนกับว่าความเร็ว 1 แล้วพอเริ่มเนี่ยพอเร่งมันก็เป็น 1.25 อะไรแบบนั้น มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยเห็นความต่างระหว่างแมตช์นะครับ เรารู้สึกว่าถ้าความเร็วมันเป็นแบบความเร็ว 1 แล้วกระโดดไป 2 เท่า 3 เท่า ตัวแมตช์มันอาจจะสนุกกว่านี้นะครับ คือผมไม่ได้ต้องการให้มันวิ่งกันตูมตามตูมตามตูมตามทั้งแมตช์แต่เรารู้สึกว่าช่วงจังหวะไคลแม็กเนี่ยมันควรที่จะมีความเร็วขึ้นเพื่อให้คนดูเนี่ยได้ตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ ถ้าความเร็วมันเพิ่มขึ้น ถึงแม้ความตื่นเต้นจะเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ ก็มันก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งไอการปล้ำแบบ smooth แบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการ save นักมวยปล้ำก็เป็นไปได้ ส่วนในด้านของการปรากฏตัวของคาเมโลเฮนะครับ ผมมองว่าตอนนี้เนี่ย WWE จัดการปัญหาตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับ เรื่องของ NXT โผล่ขึ้นมาในค่ายหลัก เพราะว่านักมวยปล้ำในค่ายหลักกับ NXT เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการทำงานที่ต่างกันนะครับ ดังนั้นถ้าเอานักมวยปล้ำที่ไม่เคยปล้ำใน NXT เลยเนี่ยมาเจอกับนักมวยปล้ำ NXT แบบทันที ตัวแมตช์มันจะมักจะมีข้อผิดพลาดอยู่เรื่อยๆ ทุกคน เราจะเห็นเป็นประจำครับว่านักมวยปล้ำจาก NXT เนี่ย spot ผิด spot พลาดตอนที่โผล่ขึ้นมาใน Royal Rumble spot มันจะขาดขาดเกินเกินตลอดนึกออกใช่ไหมครับ แต่ว่าการเอาคาเมโลเฮเนี่ยมาเจอกับฟินบาเลอร์ในวันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ถึงแม้รูปแบบแมตช์มันจะค่อนข้างแปลกที่คาเมโลเฮเนี่ยได้เปรียบเป็นส่วนใหญ่ได้ใส่ท่าเยอะ แต่ว่ามันก็จบลงด้วยความแข็งแกร่งของฟินบาเลอร์ที่ทำออกมาดีอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่ผมสังเกตได้ก็คือคาเมโลเฮเนี่ยมีการใช้ท่าที่ว้าวมากเกินไปนะครับและถ้าพูดโดยรวมแล้วเนี่ยนักมวยปล้ำ NXT หลาย ๆ คนก็เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นเคดินคาร์เตอร์คาทาน่าเชนคู่ tag team ที่ค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่าคนดูเนี่ยจะเชียร์น้อยลงเรื่อย ๆ หลังจากที่เริ่มใช้ท่ายากขึ้นยากขึ้นนะครับสังเกตว่าแมตช์พวกนี้เนี่ยช่วงแรก ๆ นะครับตัวแมตช์คนดูจะค่อนข้างเชียร์เพราะว่า ท่าเนี่ยมันใหม่นะครับมันทำให้รู้สึกว่าแบบโอ้มีอะไรว้าวพอสมควร แต่พอช่วงกลางแมตช์จนไปถึงท้ายๆเนี่ยคนดูจะเริ่มเชียร์น้อยลงนะครับเพราะว่ามันมีท่าต่างๆ มากเกินไป มันก็เลยส่งผลให้ทุกท่าที่พยายามรังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นท่าธรรมดาไปซะหมดนะครับให้เราลองจินตนาการดูว่าถ้านักมวยปล้ำบนเวที 4-5 คนเนี่ยใส่ 450 ได้หมดเลย และใส่คนละ 4 ครั้ง 5 ครั้งในแมตช์เราก็จะไม่รู้สึกว่าท่านี้มันพิเศษอีกต่อไปนึกออกใช่ไหมครับ อารมณ์เดียวกับการเปิดตัวของคาเมโลเฮในวันนี้แหละ ที่การใช้การสปริงเชือกของเขาเนี่ยมันค่อนข้างมากเกินไป มันก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันเหมือนกันไปหมดนะครับ อันไหนเนี่ยเป็นจุดเด่น อันไหนเป็นท่าที่แรง อันไหนที่เป็นท่าที่ดูจะเผด็จศึกได้ อะไรพวกนี้มันทำให้แยกไม่ได้ แล้วคนดูก็ไม่รู้จะเชียร์ยังไงนะครับ มันก็เลยทำให้ความน่าสนใจ drop ลงมาอย่างน่าเสียดาย ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ทุกอย่างมันถูกบิวไปสู่ Money in the Bank นะครับ ในด้านของแชมป์โลกเนี่ยมันก็คือยังตามหวดกันไปนะครับ โชว์ความดุเดือดเลือดสาดกันไปแหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีช่องว่างแปลกๆนิดนึงทุกคน อย่างตอนที่ฟินบาเลอร์ขึ้นปล้ำกับคาเมโลเฮเนี่ยทำไมเซธโรลินไม่ออกมาจัดการทำไมเซธโรลินไม่ออกมาแก้แค้นนึกออกไหมปล่อยให้ชนะอย่างโดดเด่นอะทั้งที่ต้นรายการเนี่ยพวกนายยังซัดกันอยู่เลย ผมมองว่า ในกรณีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการพยายามฉายแสงให้ทางฟินดูดีแบบสุดตัวนึกออกไหมคือแบบ ไหนๆมึงจะชิงแชมป์แล้วก่อนหน้านี้มึงไม่มีอะไรเนี่ยกูมีเวลา 3-4 สัปดาห์กูใส่ทุกอย่างให้สุดเลยมึงจะต้องเก่งกระทืบทุกคนโดดเด่นอย่างมากเพื่อที่จะสมศักดิ์ศรีในการชิงแชมป์ นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็ยังรู้สึกว่า ถ้าเซตออกมาเอาคืนอ่ะมันน่าจะสะใจกว่านี้ มันน่าจะดูเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดขึ้นพอสมควรนะครับมันไม่ได้แบบฮะเซตเนี่ยรอให้ฟินออกมากระทืบอย่างเดียวไม่เอาคืนมึงมากระทืบกูใช่ไหมกูจะมากระทืบมึงอ่ะแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูใน Money in the Bank มึงเจ็บกูเจ็บแล้วเดี๋ยวมาสู้กันอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนในด้านของนาทาเลียนะครับที่ออกมาท้าทายเรียริปลีย์ อันนี้เนี่ยเราต้องดูกันไปว่าเรียหายเจ็บหรือยังนะครับตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเรียริปลีย์เจ็บอยู่โดยที่แบบขึ้นปล้ำไม่ได้แต่ว่าเขายังคงอยากให้เรียริปลีย์เนี่ยเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเลือกที่จะยังไม่ปลดแชมป์ของเรียริปลีย์สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นการปล้ำแบบ squash match เป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างตอนที่นางป้องกันแชมป์กับเซเลนาเวกานะครับอันนี้ก็คือ squash match แป๊บเดียวชนะ นาทาเลียที่ท้าเจอกันก็มาอัดก่อนเริ่มแมตช์นะครับหรือว่าพอมีแมตช์ก็อัดแป๊บเดียวชนะเหมือนกันซึ่งก็เป็นการหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บแต่ว่ายังให้นางเนี่ยถือแชมป์อยู่ป้องกันแชมป์อยู่เพราะว่านางเนี่ยมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน Judgment Day นั่นเองนะครับและถ้า เรียริปลีย์เนี่ยหายเจ็บจริงๆนะครับเราคิดว่า2คนนี้เนี่ยก็น่าจะได้สู้กันใน Money the Bank แต่ด้วยการที่เขาท้าเจอกันใน Raw สัปดาห์หน้านั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงมากที่เรียริปลีย์เนี่ยจะยังไม่หายดี นะครับผมซึ่งถ้าถามผมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายแหละนะครับเพราะว่าเรียริปลีย์ก็เป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่มีฝีมือมากๆนะครับนางเนี่ยผลักดันนักมวยปล้ำหลายคนได้อย่างยอดเยี่ยมตอนนี้เนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันหยุดชะงักลงนะครับและด้วยเนื้อเรื่องของนาทาเลียเองเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเห็นว่านาทาเลียอาจจะยังไม่ชนะเร็วๆนี้นะครับมีอยู่2 way นาทาเลีย สู้แล้วก็ค้นหาตัวเองพบเจอจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นแชมป์หรือว่าสู้แล้วหาตัวเองไม่เจอหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หายไปนะครับผมเราคิดว่าเนื้อเรื่องนี้มันเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นมาเฉพาะกิจมากกว่านะครับเพื่อ support เรียริปลีย์ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นั่นเอง ส่วนในด้านของโคดี้โรดกับดอมดอมนะครับผมมองว่าการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยมันทำออกมาดีนะ คือเขาบิวดอมดอมให้เป็นเด็กขี้ขลาดที่ไม่กล้าสู้อ่ะทุกคน ไม่ได้มีความเก่ง ไม่ได้มีความเก๋าไม่ได้มีอะไรเลยเป็นลูกแหง่ที่หลบอยู่หลังคนอื่นอ่ะนึกออกไหมมันเป็นภาพที่ชัดเจนมากๆ แล้วพอไปสู้จริงนะครับ ผมคิดว่าใน Money the Bank เนี่ยผลลัพธ์มันอาจจะออกมาเป็นภาพลักษณ์ที่แบบเฮ้ยดอมดอมเนี่ยดูสู้ได้มากกว่าที่คาดไว้ นึกออกไหมคือเหมือนแบบอ่ะมันจะมีการโกงหน่อยแหละ มันจะมีอะไรบ้างแหละในช่วงแรกแบบโดมินิกวิ่งหนีอ่ะโดนโคดี้โรดกระทืบอ่ะเลียริปลีโผล่มาช่วยนู่นนี่นั่นแล้วก็มาได้เปรียบจนจังหวะเกือบที่จะชนะนะครับเราคิดว่ามันน่าจะมีจังหวะที่ลุ้นให้โคดี้โรดเนี่ยเอ้ยให้ดอมดอมเนี่ยเกือบจะชนะแน่นอนนะครับซึ่งเรามองว่ามันดีนะครับคือ โดมินิกเนี่ยอาจจะไม่ได้ชนะ หรือว่าอาจจะชนะแต่มีคนเข้ามาช่วยนึกออกไหมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าเรื่องราวตรงนั้นอ่ะมันไม่สำคัญเว้ยเรื่องที่สำคัญก็คือ ในแมตช์นี้เนี่ยมาทำให้ character ของโดมินิกเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าเออโดมินิกมึงไม่ต้องปล้ำเก่งก็ได้เพราะมึงเป็นลูกแหง่นี่มึงก็ออกมาปล้ำนิดๆหน่อยๆปล้ำเหี้ยๆก็ได้ก็มึงเป็นเด็กหลบหลังคนอื่นอ่ะนึกออกไหมมันก็เข้าทุกอย่างเนี่ย มัน ตรงกันไปหมดมันเข้า concept กันไปหมดนะครับคือเราจะบอกว่าโดมินิกปล้ำเก่งไหมก็ระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่า ถ้าถูกฝืนดันไปเหมือนแบบตอนที่เป็นลูกเรมิสริโยก่อนหน้านี้ใน character ที่พยายามดันให้เป็นพระเอกเรารู้สึกว่าอันนั้นก็จะไปไม่รอดเพราะว่าฝีมือของโดมินิกเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับทีนี้พอมันเป็นลูกแหง่เนี่ยทุกคนเข้าใจว่าลูกแหง่เนี่ยมันเป็นพวกแบบพวกห่วยอ่ะทำไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับ โดมินิกก็ไม่จำเป็นที่ต้องปล้ำเก่งซึ่งเจ้าตัวไม่ได้ปล้ำเก่งจริงๆอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะ character กับฝีมือของมึงเนี่ย support กันมันสอดคล้องกันทีนี้เขาก็ยิ่งยัดลงไปอีกในเรื่องของความเกรียนในเรื่องของความขี้ขลาดในเรื่องของความปากดีเป็นเด็กลูกแหง่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วคนดูก็สัมผัสเรื่องนี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆว่าแบบโหมันปากดีมากไอเด็กนี่ต้องโดนกระทืบต้องโดนกระทืบสักทีพอมันโดนกระทืบขึ้นมาจริงๆคนก็จะชอบนะครับผมทีนี้ ในด้านของโคดี้โรด เราต้องมาดูกันว่าบล็อกเลสเนอร์จะโผล่มาหรือเปล่า นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆมันยังมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่ใช่ไหมระหว่างโคดี้โรดกับบล็อกเลสเนอร์ที่โคดี้เนี่ยแขนหักแต่ว่าก็ยังปล้ำได้ทุกๆสัปดาห์นะครับแขนหักแต่ว่าใส่เฝือกแล้วก็กระโดดโลดเต้นไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรนะครับแต่ว่าแขนหักนะแต่ว่าแขนหัก ถึงแม้หลังๆนี้นะครับมันจะไม่มีการ mention ถึงบล็อกเลสเนอร์แล้วก็ตามอ่ะแต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นไปได้ที่เขาจะโผล่มาเพื่อปูเนื้อเรื่องไปเจอกับโคดี้โรดใน Summer Slam ผมไม่แน่ใจว่าหลังจาก Money the Bank เนี่ยมันเป็นศึกอะไรนะครับแต่ว่าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยก็คือโคดี้โรดกับบล็อกเลสเนอร์เนี่ยจะไปเจอกันใน Summer Slam เพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน4ศึกใหญ่ของ WWE เนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยว2คนนี้จะไปเจอกันด้วยคิดว่าน่าจะเป็นกติกาพิเศษด้วยนะครับแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่ว่าผมเสียดาย moveset ไม่ใช่เสียดาย moveset สิ เสียดายการประกบคู่ของบร็อกเลสเนอร์กับบ๊อบบี้แลชลีย์มากกว่าที่มันจบแบบคาราคาซังชิบหาย จบได้แบบขัดใจสุดๆ มึงอยู่ดีๆ มึงนึกจะตัดมึงก็ตัดนะครับ แต่ในมุมนึงก็โอเค มันถูกตัดเพราะว่าเบไวเอตแล้วเบไวเอตก็มาตัดบ๊อบบี้แลชลีย์อีก ตอนนี้แลชลีย์แม่งหายไปกับสายลม <coughs> ดูแบบดูจางอ่ะ ดูไม่มีที่ลงหลังจากที่แบบพังอาจงามค้ำโลกมาตั้งนาน นะครับผม อ่ะ ก็ลองมาดูกันนะครับสำหรับ Money the Bank ก็สัปดาห์นี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คิดว่า ตัวแมทไม่ใช่ตัวแมทสิ ตัวคลิปเนี่ยอาจจะลงช้าสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างงานผมก็ค่อนข้างยุ่งนะครับงาน idol ก็ค่อนข้างเยอะ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาในการทำคลิปสักหน่อย ยังไงก็ต้องขออภัยในความล่าช้านะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ Raw ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ และยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ